สวัสดีค่ะ ขออนุญาตในการลงคลิปนะคะ สวัสดีตอนเช้าๆด้วยค่ะ มาค่ะ มาทำงานด้วยกันนะคะ ขออนุญาต ถ่ายคลิปลงเลยนะคะ ถ่ายคลิปทำงานนะคะ มาจาก ตอนเช้านะคะ ก็จะทำนี่แหละ ค่อยๆทำไปทุกวันเนาะ วันละนิดวันละนิดจ้ะ เอานะคะ มาช่วยกันทำงานนะคะ ขออนุญาตวางกล้องไว้กับกอไม้ไผ่ละพี่น้อง กอไม้ไผ่พี่น้อง มาค่ะ ช่วยกันนะคะ เก็บใส่กระสอบพี่น้อง เก็บใส่ตรงว่างไว้นี่โอ้ย ไม่แทงตาเอา ออกออกแล้วพี่น้องออกไป อีกที่นึง ก็ไปเผาโล่งๆค่ะ อืม ทำงานแต่เช้านะคะ งานบ้านพี่น้องงานบ้าน ไม่ได้เลิกงาน ใช้ขาเลยเนี่ย ใช้ทั้งมือใช้ทั้งขาเนาะ หลายอยู่เด้นี่เหลือหลายพี่น้อง เราจะเก็บไปเรื่อยๆนี่ มันเป็นพื้นที่ของเรา เราค่อยๆทำไป ก็ทำหน้าที่อย่างอื่นด้วย ขออภัยค่ะ ก็จะมีเสียงลงสีนะคะ เกษตรกรเรา ใช้ลงสีดัง เลยนะคะ อันนี้ อืม ข้างในของ แหนงไม้ไผ่แหนงไม้ไผ่ นี่แหละได้หอบอย่างเดียวนี่พี่น้องเอ๋ยขออภัยค่ะ ตอนเช้าเช้าจะมีเสียงนี่แหละ เสียงไก่ร้องแต่เช้าเช้านะคะ คือบ้านเราเลยจ้ะ หนูก็สิหอบไปทางด้านนู้นพี่น้อง ไปเผาด้านนอกเลย ขออนุญาตนะคะ ออกจากหน้ากล้อง เดี๋ยวพี่น้องก็สิหอบไปด้านโน้นแหละ ตัวนี้ก็จะเป็นกองฟางเนาะ กองฟาง เอ้ย กองอันนั้นพี่น้อง กองไม้ เศษไม้เฮาที่ทำสร้างบ้านแล้วมัน มันเหลือเนาะพี่น้อง ก็จะเก็บไว้นะคะ เก็บไว้ ทำฟืน ประมาณนี้นะคะ เก็บไว้ทำฟืน ก็เก็บอีกเนาะ เพราะว่าต้องห่อไปเผาข้างนอกเนาะ แหนงไม้ไผ่ แหนงไม้ไผ่ โอ้ อยาก อ กำเนาะ มาพี่น้องมาเกษตรกรนะคะ มาทำความสะอาดรอบรั้วทำทีละหน่อยอยู่นี่แหละค่ะ เอาไว้หาลงคลิปพี่น้อง เฮ็ดแล้วบ่แล้วง่ายดอกค่ะ เพราะว่าเราบ่ได้ทำ ทำครั้งเดียว เพราะเราต้องทำกิจกรรมอย่างอื่น ตอนนี้เราก็ทำว่างๆนะคะ ขออภัยนะคะ เป็นเสียงลมสีเข้ามาเลยนะคะ ไม้ไผ่ตัวนี้ก็จะเอาไว้ค่ะไปตัดตัด ตัดแหนงเพิ่นไว้ เอาไม้ไผ่ตัวนี้ไว้ค่ะไปล้อมกันดินพี่น้อง มันจะถูกของ เวลาเอาดินเข้าบ้านพี่น้องเอ๋ย เพราะว่าเป็นที่กว้างค่ะ บ่ได้ทำ บ่ได้ทำ ทำ เอ่อ กำแพงบ่ทันเบิดพี่น้อง น้ำมันก็จะไหลไปที่เพิ่นเนาะ ก็สิเอาตัวนี้กัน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 ไว้ กันมันเป็นดินทรายค่ะ ขออนุญาตนะคะ ทำงานไปด้วยนะคะ เก็บไว้ค่ะตัวนั้น กลัวอยู่เดะพี่น้อง กลัวไม้บาดมืออยู่เดะ เพราะว่ามันเจ็บอยู่เดะพี่น้อง แดดมาแล้ว แดดแดดแสงแดดเช้าๆมาแล้วพี่น้อง บ่มีกิ่งไม้ไผ่ โอ๊ย กิ่งน้อยน้อยหนึ่งมาบังกล้องก็ใหญ่เดะนี่ กลายเป็น เป็น กลายเป็นไม้ท่อนใหญ่ เพราะกล้องเรามัน มันอยู่ใกล้เนาะ มันอยู่ใกล้มันทำให้โตใหญ่ ก็จะทำไปนะคะเช้าๆ ตอนค่ำมาตัวนี้ก็จะเอาไปตากแดดพี่น้องนี่ มันเปียกนะคะยามมื้อตอนเช้าเช้านี่มันเปียก ใบไผ่นี่เปียกพี่น้อง ก็จะเอาออกไปตากแดดกลางเดินนะคะ แล้วก็ ไปตากแดด โอ้ ติวไม้ไผ่ ต้องระวังนะคะ ติวไม้ไผ่ จะไปเอาขาดขาดเนาะ ขาดออกด้านคุณ พี่น้อง เดี๋ยวต้นไม้ก็เกิดหลายพี่น้อง ต้นไม้น้อยๆเกิด หลาย ช่วงนี้เป็น ดินชุ่มฉ่ำ ต้นไม้ก็เกิดเยอะอยู่นะคะ ต้นไม้ต้นหญ้าเกิดตามพื้นเต็มหมดเลย ใส่กระสอบรองแล้วก็หอบไปพี่น้องหอบไปทาง ทางสีนอกๆแหน่ ฮะ เอาไปเผานี่ก็สิ ใกล้กกบักม่วงพี่น้อง เผาได้บ่ มันก็บ่อยากเผาปานใด มีพิจารณาก่อน เผาเผาบ่ได้ดอกพี่น้อง มันสิมีกกขาม มีกกขามอยู่ด้านนี้เนาะ ก็สิ เอาตัวนี้ลงก่อนพี่น้อง จั่งสิไปตัดต้นขามออกเตี้ยเตี้ยลง ขออภัยเด้อค่ะ มองมองต้นขาม จะมีกกบักม่วงอยู่นี่เนาะ ม่วงมีหน่วยอยู่เด้พี่น้อง กำลังหน่วยใหญ่ ดูเช้าเช้ากับบรรยากาศเช้าเช้าก็ เย็นบริสุทธิ์ดีเนาะพี่น้องเนาะ อุ้ย แหนงไม้ไผ่พี่น้องแหนงไม้ไผ่ ชบ ทำกองใหญ่บ่ได้ดอกพี่น้อง เพราะว่าถ้าสมมุติเอาไปเผา มันจะแตกตุ๊บตับตุ๊บตับเดะนี่ เพราะเป็นไม้เป็นลำ มันก็จะดังตุ๊บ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 แรงดันจากกระบอกไม้ไผ่พี่น้อง แรงดันจากกระบอกไม้ไผ่ นี่ละ ไปเรื่อยพี่น้อง ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ส่งคลิปยามเช้าขออภัยนะคะ จะทำงานด้วยเลยค่ะ ใช่ค่ะ ปลากล้วยไม่รู้จะปลูกให้พี่น้อง อืม เอาไว้ค่ะ ได้กองใหญ่เด้นี่ ทำเร็วบ่ได้ดอกพี่น้อง ย้านไม้ตำมือ ไม้ก็สิมีตาตาเนาะ ตาไม้ไผ่ แต่ถ้าเอามีดเลาะออกพี่น้อง เอามีดเสาะออก เป็นปลายมือปลายมือเดียว เหนียวเด้นี่ไม้ไผ่เพิ่น ไม้ไผ่แก่อยู่ ไม้ไผ่แก่ ระวังแต่บาดมือแหละ บ่ได้ใส่ถุงมือ ตัวนี้เอาไปเผาแล้ว นี่ก็ต้องเอาไปสอออกก่อนพี่น้อง สอออก เอาแหนงออก เอาลำไว้ใช้งานเนาะ เพิ่นถางออก บ่ได้ใช้เพิ่น บ่ทันเสร็จง่ายดอกพี่น้อง แหนงไม้ไผ่ ย้านบ่ ย้านว่าถูกตาเจ้าของบ่ ย้าน ขออนุญาตคลิปยาวนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ บอกว่าสู้ๆนะคะ ขอบคุณค่ะ บอกว่าเลิฟเลิฟค่ะ โอ้ บ่ไป ขออนุญาตด้วยค่ะ ขออนุญาตเปิดค่าการมองเห็นค่ะ ทำคลิปนะคะ เก็บแหนงไม้ไผ่ที่เราตัดออกจากกอแล้วนะคะ เพราะว่ามันรกนะคะ ก็จะทยอยออกไปทีละหน่อย ทีละหน่อยจ้า ทยอยออกไปนะคะ ทีนี้ก็กอเพิ่นตัดออกไปแล้ว ถ้าบ่ทันได้เผาเพิ่นก็ขึ้นแหนงใหม่พี่น้องเพิ่น โอ้โห ทนทานเด้อค่ะ ทนทาน ทนทานอยู่ แต่สมัยคุณพ่อเพิ่น หกสิบปีได้อยู่ค่ะตัวนี้ เจ็ดถึงแปดสิบปีได้เนาะ กอไผ่กอนี้ ถ้า ถ้าบ่หลายกว่านั้น เกือบ เกือบเป็นร้อยพู้นพี่น้อง เพราะว่าเพิ่นมาปลูกไว้ให้เนาะ ตัวนี้ แต่ก่อนเป็นป่าเด้อค่ะพี่น้อง เป็นป่า ป่าใหญ่ไพศาล ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายค่ะ